นางงามเขมรสวมใส่ชุดที่เขาบอกว่าเป็นของเขมรแต่กองแม่ missuniverse นะคะ ดันแท็ก missuniverse ประเทศไทย คือหลายๆ คนก็คือคอมเมนต์เลยว่าแบบเขาไม่รู้หรอกว่าแบบคนไหนคือตัวแทนประเทศไทย หรือกองแม่เนี่ยไม่ได้ทำการบ้านมาก่อนหรอว่าใครคือตัวแทนประเทศไทย ใครคือตัวแทนประเทศไหน แต่เอาจริงๆ ถ้าในมุมเนาะก็อาจจะแบบเข้าใจผิดก็ได้ว่า เอ้ยเนี่ย พอเขาเห็นคนใส่ชุดไทยเป็นชุดไทยแบบนี้ อาจจะคุ้นๆผ่านตามาว่า เอ้ย ชุดนี้เป็นชุดไทยนี่ก็แท็กประเทศไทย อันเนี้ยก็คือคิดได้ แต่อีกในมุมหนึ่งคือ กองแม่ missuniverse เนี่ย คือไม่ได้ทำการบ้านเลย แล้วก็อาจจะแบบมีความสะเพร่าได้ อันเนี้ยคือแบบคิดในอีกมุมหนึ่งได้เนาะ แต่ถ้าอีกมุมหนึ่งที่มันคิดได้นะ มันสามารถคิดได้ในการของแบบการยั่วยุนะ เพราะว่าเขาก็น่าจะรู้เนาะว่าฝั่งไทยกับฝั่งแคมโบเนี่ย มันมีเรื่องราวอะไรประเด็นอะไรกันเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ แล้วการที่กองแม่ทำแบบเนี้ย มันสามารถมองในการแบบเป็นการปั่นหัวได้ด้วยนะ แทนที่ในสถานการณ์อะไรแบบเนี้ยเขาควรที่จะแบบรอบคอบ เอาจริงๆป้ากองแม่อันนี้ลิต้าพูดเลยนะว่า missuniverse ปีเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นกระแสมากๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งเลยนะ ในขณะที่กอง MUT ประเทศเจ้าภาพเนี่ยในการจัดการประกวดปีนี้เนี่ยปีที่ 74 เนี่ยอัปเดตไปไหนตอนไหนวันที่ 2 วันที่ 3 แล้วกองแม่อยู่วันที่ 1 อันเนี้ยความเป็น professional ของแบบ MU เนี่ยลิต้ามีความรู้สึกว่ามึงมันไม่มืออาชีพไปปะแต่ก็ไม่รู้เนาะว่าเรื่องเนี้ยมันอะไรยังไงมันมีเลสไนหรืออะไรยังไง อันนี้คือก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่ามันมองได้หลายมุมจริงๆ บางคนก็มองแบบขำๆตลกๆอะไรเงี้ย บางคนก็มองแบบเฮ้ยมันได้เหรอวะแบบมันไม่ใช่ป้าแบบว่ากองแม่มาทำการบงการบ้านเลยเรื่องยังไง หรือบางคนก็อาจจะมองว่าอุ้ยกองแม่อาจจะแบบว่าเห็นแบบเป็นชุดไทยผ้าไทยเขาก็เลยแบบว่าแท็กแบบตบหน้าเขมรไปหนึ่งทีอะไรอย่างงี้ ก็อาจจะคิดไปได้ถ้าสำหรับทุกคนมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไงนะคะ ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะ